ไอ้ทำไมแต่ก่อนถึงมีการฝนยามาจนถึงปัจจุบัน
แต่ก่อนไม่มีหมอ เขาก็เลยมาหาหมอโบราณ เขามียาพ่นยา ให้กิน เด็กเป็นไข้มันก็หาย เขาพ่นยานี่แหละให้กินมันก็หาย ถ้าเป็นไข้ตัวร้อนจัด เอาไปกินมันก็หาย แต่ก่อนหาหมอไม่ค่อยมี
ครับ
หมอไม่มี เหมือนเดี๋ยวนี้ ยาก็ชมก มีหลายอย่างมีตั้งหลายอย่างยาเขา
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีฝนอยู่ใช่ไหมครับ
เอออย่างนี้ก็ยังฝนทุกวัน ถ้า คนแก่คนเฒ่าเขาว่ากินอะไรแสลงเขาก็มาพ่นนี่นี่ไปกินมันก็หาย
ครับ
แกกระบูนเลยนะ
งั้นหยุด
กระบูนโยงนะ ใบหมอน
อันนี้ล่ะคะ
จันดำ
อันเล็กๆนี่คือ
จันแดงจันดำ รากปุงกีราก
เป็นรากไม้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
เป็นรากไม้ รากต้นหมอนก็มี
ฝนจนเหลือเล็กนิดเดียว
ฝนจน <laughs> รากปุงกี
ค่ะ
จันแดงจันดำ รึโมน รึสะอำ โอ้ยค่ะมีตั้งหลายอย่าง อย่างนี้ ตัวนี้เสร็จแล้วเขาก็ อันนี้ไว้แล้วก็เอาอันใหม่มานี่รักสะอมบอก ถูอย่างนี้
ถูกับหิน
เออถูกับหินให้มันออก ให้มันออกจนมันน้ำมันข้น
ค่ะ
จันแดงจันดำนี่จันดำ ถูอย่างนี้จนน้ำมันข้น จันแดงไม่ขมดละบอกนี่บอกจันแดง มันแมนกระดักที่เขาตอนนั้นนะเออจันแดง รากมอนก็เอามอนใหญ่ โบราณ ต้นมอนใหญ่แต่ก่อน ไม่ใช่มอนใหญ่เดี๋ยวนี้นะมอนใหญ่แต่ก่อน รากปุงกี โอ้ยตั้งใหญ่อย่าง นับไม่ถ้วนหรอก ตั้งยี่สิบกว่าอย่างนะ
อืม
ตีปุงตีก็ตีโกย ทำอย่างนี้ จนน้ำมันข้น ข้นแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ยกขัน ตั้งนะโม <laughs> ตั้งนะโม มนต์คาถาใส่เป่าใส่น้ำแล้วให้เขาไปกิน
ค่ะ
มันก็หาย หายไข้หายปวดถ้ามันเป็นไข้